ครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ทุ่งปอเทืองนะครับ ก็สถานที่เลาะที่แรกนะครับสำหรับวันนี้ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปไหนบ้างนะครับก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามได้นะครับตอนนี้ปอเทืองนี้ก็กำลัง บานนะครับก็น่าจะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเริ่มโรยแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ ถ้าเราวิ่งตามทางหลวงเส้นสองสองหกนะครับ จากอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับจะไป อำเภอศรีขอรภูมินะครับเราก็จะ เจอทุ่งปอเทืองนะครับอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับขาออกนะครับขาออกจากเมืองนะครับอยู่ห่างจาก โรบินสันสุรินทร์นะครับประมาณสองกิโลเมตรนะครับเราก็จะ มาพบกับทุ่งปอเทืองนะครับที่อยู่ ทางขวามือนะครับเลยปั๊มน้ำมันปตทบ้านตะบันนะครับเลย ปั๊มน้ำมันปตทบ้านตะบันก็จะเจอวัดนะครับแล้วก็พ้นวัดมาเลยนะครับเราก็จะเจอนะครับทุ่งปอเทืองนะครับ ถ้าเรามาช่วงบรรยากาศช่วงเช้านะครับกับช่วงเย็นนะครับบรรยากาศก็จะดีนะครับก็มีจุดชมวิว นะครับสวยนะครับก็ใช้ได้นะครับถือว่า ใช้ได้นะครับเราสามารถที่จะมาถ่ายรูปได้ครับ ก็มีเป็นพระนะครับของที่ทางวัดนะครับตอนนี้ ก็ เป็นจุด ที่เราสามารถจะมาถ่ายรูปนะครับ ได้นะครับอยู่ ใกล้ๆกับตัวเมืองสุรินทร์นะครับสามารถมาได้สะดวกนะครับติดกับถนนใหญ่ นะครับก็ช่วงเวลาที่แนะนำนะครับก็ น่าจะมาช่วงเช้า นะครับสายๆหน่อยนะครับที่ปอเทืองเริ่มบานแล้วนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ มาไม่ยากนะครับสังเกตง่ายนะครับ เลยปั๊มปตทบ้านตะบ้านตะบันมานะครับก็จะมี วัดนะครับถัดจากวัดมาก็จะมีทุ่งปอเทืองนะครับเราสามารถ ที่จะมาถ่ายรูปได้นะครับบรรยากาศสวยงาม นะครับถ้ามาช่วงเย็นก็ บรรยากาศสวยอีกแบบหนึ่งครับพระอาทิตย์ตกนะครับก็จะ วิวสวยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับจะมาถ่ายรูปนะครับก็สามารถเดินทางมาได้นะครับที่ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกนะครับ ออกจากตัวเมืองสุรินทร์มาประมาณ สี่ถึงห้า ห้ากิโลนะครับ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ไปทาง อำเภอศรีขอรภูมินะครับอยู่ห่างจาก โรบินสันประมาณสองกิโลนะครับมาไม่ยากนะครับก็ นะครับใครสนใจนะครับที่จะมา เที่ยวชมนะครับทุ่งปอเทืองที่นี่ก็สามารถมาชมได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้นะครับ นอกจากมาทุ่งปอเทืองแล้วผมจะไปไหนต่อนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อจะได้ไม่และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามในครั้งต่อไปนะครับสำหรับช่องกิจกรเที่ยวเลาะเล่นวันนี้ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วติดตามดูนะครับว่า อี พี ต่อไปนะครับผมจะไปไหนต่อนะครับก็ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ